สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับ ยามเช้าแบบนี้นะครับในวันหยุดสบายๆทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบครับ ท่านผู้ชมครับ แน่นอนละครับ เราอยู่ในสังคมที่หลากหลาย เราอยู่ในสังคมที่มีเสน่ห์ นั่นก็คือสังคมของความเป็นพหุวัฒนธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อที่จะนำสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
ในการจัดเลี้ยงละศีลอด ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับเจ้าภาพใหญ่ก็คือ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกับสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่ธรรมอิสลามซึ่งเป็นมีทั้งสถาบันเขตสถาบันกลุ่มแล้วก็สถาบันมัสยิดต่างๆได้เข้าร่วมกันจัดทำนะครับตั้งแต่ เริ่มเริ่มมาก่อนคือตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ ได้จัดเลี้ยงโดย ได้เรียกร้องแล้วก็เชิญชวนให้บรรดาพี่น้องก็ติดต่อกันใน ทางไลน์ทางอะไรต่างๆนะครับได้มีเจ้าภาพ มาร่วมละศีลอดมาร่วมเป็นเจ้าภาพกันทุกวันโดยเฉพาะอย่างวันนี้เป็นของครอบครัวของจิรพันธ์ซึ่งนำโดยอาจารย์สมาน งามขนงนะครับได้มาเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงอาหารประชาชนที่เห็นทางด้านหลังอยู่นะครับเป็นส่วนหนึ่งหลังจากเราได้ รับทานอาหารกันเสร็จแล้วก็ยังอยู่กันอีกหลายคนเพื่อรอทำพิธีละหมาด อิชาและละหมาดตะเราะเวียห์ต่อไปนะครับ ในแต่ละวันนะครับเราได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับ ผู้คนมาร่วมละศีลอดได้เป็นจำนวนพันคนนะครับอย่างที่ได้เห็นนั้นพันคนนั้นรวมทั้งสุภาพสตรีเราได้ขยายมาด้านทางทางขึ้นมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยให้ให้เป็นที่จัดเลี้ยงสำหรับพี่น้องสุภาพสตรีแล้วก็ยังขยายออกไปทางร้านอาหารที่ทางมูลนิธิให้เปิดให้เป็นร้านอาหารเนี่ยนะครับกว้างขึ้นไปในจำนวนผู้ที่มาร่วมละศีลอดถ้าจะนับแล้วประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน คนนะครับอันนี้ก็เป็นปกติทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะมีพี่น้องมาร่วม ละศีลอดกันที่นี่เป็นจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วทาง สถาบันได้ ตระเตรียมอาหารไว้อย่างอย่างครบถ้วนนะครับก็ขอเรียนเชิญให้ท่านได้มากันแล้วกันนะครับจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะผู้เป็นประธานมูลนิธิและคณะกรรมการนี้ ได้มาดูให้ความสะดวกเรียบร้อยในวันปกติไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั้นใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับแต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะใช้ สามหมื่น ขึ้นนะครับร่วมกันเป็นเจ้ามือนะครับเป็นเจ้าภาพนี้ก็คือ แม้กระทั่งตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทเป็นต้นไปครับจนกระทั่งถึงเป็นจำนวนหมื่นนะครับท่านมาถึงก็ท่านจะบอกว่าบริจาคเพื่อเลี้ยงเป็นเจ้าภาพอาหารนะครับก็ได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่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 ขัดข้องเลยครับและยินดีด้วยแล้วก็ ดีใจด้วยที่พี่น้องของเราได้รู้ถึงคุณค่าในการบริจาคการจ่ายอาหารไปนั้น มีคุณค่า เป็นจำนวนมหาศาลนะครับในทางเรียกว่ากุศลบริจาคได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ พี่น้องผู้ชมที่เคารพนะครับ ในโอกาสรอมฎอนอันประเสริฐได้มาถึงเรา ในทุกวันนี้นะครับ นับว่าเป็น เป็นผู้ที่โชคดีได้มีโอกาสได้ถือศีลอดและก็ได้ร่วมกันบริจาคได้อ่านกุรอานแล้วก็ได้ทำงานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งให้ท่านศาสดามาประกาศก็คือยึดถือตามหลักคำสอนของพระองค์ด้วยการประกาศว่ายึดถือในแนวทางที่ถูกต้องโดยอ่านกุรอานในเดือนรอมฎอนนะครับดังนั้นก็ขอแสดงความดีใจต่อทุกท่านแหละครับที่ได้ ถือศีลอด ในวันอันเดือนอันสำคัญนี้ในนามของคณะกรรมการ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยและสถาบัน นักศึกษาผู้ใหญ่ธรรมอิสลามต้องขอขอบพระคุณบรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ ติดตามการทำงานของพี่น้องมุสลิมด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านได้รับความดีตามประสงค์ทุกประการ
ก็เป็นโอกาสดีครับที่ทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามเนี่ยให้โอกาสให้ทางพี่น้องสายสกุลจิราพันธ์นะครับมาเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอิฟตาร์ให้กับพี่น้องมุสลิมในบริเวณใกล้เคียง ก็เรียนตรงๆว่าเป็นอะไรที่มีความรู้สึกที่ดีเพราะว่าทำให้ช่วยได้เจอเจอ ญาติพี่น้องนะครับที่ ต่างอยู่กันโครทิศโคทางมาร่วมรวมกันแล้วยังแถมได้เจอพี่น้องมุสลิม จากในพื้นที่ที่มาร่วมละหมาดนะฮะทั้งมาแก้ละศีลอดแล้วก็มาร่วมละหมาดตะเราะแวะด้วยอันนี้ก็ขอเชิญชวนว่า ให้มาร่วมกันเพราะว่าเข้าใจว่าทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามเนี่ย มีการเจ้าภาพจองแน่นมากที่จะเป็นในการละศีลอดนะครับแล้วก็ คิดว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่นอกจากว่าเจอกันคณะญาติด้วยกันแล้วเนี่ยยังสามารถได้เจอพี่น้องมุสลิมนะฮะปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับเดือนรอมฎอนนะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อเข้าถึงรอมฎอนหลายคนนะครับก็คงคิดว่าเอ๊ะเราเป็นพี่น้องมุสลิมเราจะต้องถือศีลอดกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยชราผู้ใหญ่หรือคนทำงานหนักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นความจำเป็นของพี่น้องมุสลิมทุกคนแหละครับที่ต้องพยายามถือศีลอดให้ได้แต่อาจจะมีเงื่อนไขครับว่าจริงๆแล้วนะความจำเป็นของผู้ที่มีความจำเป็นในการถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับมีใครบ้างเพื่อเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะผมได้รับเกียรติจากท่านประธานสมาพันธ์ศิษย์เก่านะครับมหาวิทยาลัยอัลอาซฮัรและในขณะเดียวกันนะครับท่านเป็นอิหมัมนะครับมัสยิดดารุลอิบาดะห์หัวหมากน้อยตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อาจารย์ฮะอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับว่าในเมื่อผู้ที่เป็นมุสลิมในความจำเป็นคือต้องถือศีลอดนะครับแต่นี้อยากจะให้อาจารย์ได้ให้ความรู้กับพวกเราว่าเอ๊ะแล้วใครบ้างถึงแม้เขาเป็นมุสลิมก็ตามเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะละจากการถือศีลอดไม่ได้เลยฮะอาจารย์ครับฮะ
ครับ ครับครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเอ่อเป็นที่ทราบกันอยู่นะครับอาจารย์ว่าอิสลามนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากพื้นฐานห้าประการ
ครับ ครับ อ่าห้าประการครับ
บุนิยันอิสลามุอะลาคัมซิน
อัลฮัมครับ
นะฮะหนึ่งในห้านั้นก็คือเซามรอมฎอน
อืม
ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
เดือนรอมฎอนครับ
นะครับเมื่อเมื่ออิสลามถูกสร้างมาบนพื้นฐานห้าประการดังนั้นคนที่จำเป็นจะต้องถือศีลอดเนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขของเขาอันที่หนึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้มุสลิม
ครับ อืม ฮะ มุสลิมแน่นอน <laughs> ใช่
แน่นอนต้องเป็นมุสลิมก่อนเลยถึงจะนะครับคนที่ไม่ใช่มุสลิมไม่ได้เขาเขาอาจจะไม่ได้ถูกบังคับใช้ในการถือศีลอดแต่เขาจะต้องไปถูกสอบสวน
ต้องเป็นมุสลิมใช่ ต้องถือศีลอดครับ ฮะ อืม ครับ ฮะฮะฮะครับผมฮะฮะ
นะฮะถ้าเขาไม่ถือศีลอด ครับประการที่หนึ่งต้องเป็นอิสลามประการที่สองจะต้องเป็นผู้ที่ถูกบังคับใช้
อืมครับ ถูกบังคับใช้
หมายถึงเรียกว่าเขาเรียกว่ามุกัลลัฟ
นะที่อ่า ฮะ
ก็คือคนที่มีสติสัมปชัญญะ
อ๋อ
คนที่มีบรรลุศาสนภาวะ
บรรลุศาสนภาวะ
จะเป็นชายเป็นหญิงก็แล้วแต่
อืม
หรือเพศที่สามด้วยอ่ะ
<laughs> ครับเอาละ
นะครับเพศที่สามด้วยอ่ะ
เอาละอ่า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 
นะครับ
ถ้าบรรลุศาสนภาวะ
ถ้าบรรลุศาสนภาวะนะครับ
ครับฮะแล้วก็มีสติสัมปชัญญะครบสมบูรณ์พูดรู้เรื่องเข้าจะอ่าครับ
มีสติสัมปชัญญะใช่ เขาจำเป็นจะต้องถือศีลอดดังนั้น
ต้องถือศีลครับ
เด็กไม่ต้องถือศีลอดถ้าหากว่ายังไม่บรรลุศาสนภาวะ
อ่าเข้าเงื่อนไขแล้วครับผมครับฮะเชิญนะไม่วายิบครับผมฮะครับ
ไม่ต้องถือศีลอดไม่ไม่วาญิบไม่จำเป็น อันที่สองคนที่สติฟั่นเฟือน
อ่าเพราะเมื่อกี้เรามีว่าสติสัมปชัญญะต้องครบสมบูรณ์
ใช่ใช่
ถ้าฟั่นเฟือนนะเออ
สติฟั่น เฟือน ช่วงที่ถึงแม้ว่าการการที่เขาเป็นคนสติฟั่นเฟือนเป็นเป็นช่วงช่วง
เป็นช่วง ๆ อา
ถ้าเมื่อใดที่เขาสติฟั่นเฟือนในช่วงของการถือศีลอดรอมฎอนในเดือนรอมฎอนเขาก็ไม่ต้องถือศีลอด
ถือศีลอดครับ ครับรอมฎอนครับ อ๋อ ครับ อย่างงี้แสดงว่าต้องอยู่จากการวินิจฉัยของหมอด้วยไหมครับ?
นะครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อ ครับผมครับอืม
ใช่ครับนะฮะ ประการที่สามเป็นผู้ที่มีความสามารถ
อืม
ถ้าไม่สามารถในการที่จะถือศีลอดได้
ครับ
ก็ไม่ต้องถือศีลอดซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าไอ้ไม่สามารถไม่สามารถเนี่ยมันคือยังไง
อาว่ายังไงอาครับผมผมกำลังจะถามต่อพอดีเชิญครับอาจารย์ต่อ
นะครับ อันที่สี่คนที่ไม่ได้เดินทางก็คืออยู่ประจำท้องถิ่นของตัวเอง
อาทำงานอยู่ใกล้ ๆในกรุงเทพ
อาอยู่
ในอะไรก็แล้วแต่
ใช่ไม่ได้เดินทางออกไปต่างจังหวัด
ในจังหวัดตัวเอง อืม ในจังหวัดตนเอง
นั่นเรียกว่ามุกีมก็คือผู้ที่อยู่ประจำถิ่น
อ๋อ ครับ
นะครับ
อันเนี้ยต้องถือ
ใช่และประการที่ห้าปราศจากสิ่งต้องห้ามในการถือศีลอด
อา เออ
อะไรคือ
ตอนนี้ ตอนนี้ อา <chuckles> เดี๋ยวต้องคุยว่ามันมีอะไรครับ
ปราศจากสิ่งต้องห้ามในการถือศีลอดก็คืออย่างสตรีที่มีรอบเดือน
ครับ อา อันนี้เข้าใจได้ครับ
อ่ะอันนี้ ไม่ไม่อนุญาตให้ถือศีลอด
อาไม่อนุญาตครับ
สตรีที่ยังอยู่ในช่วงของคลอดบุตรมีน้ำคาวปลา
อ๋อ ครับผมครับ
อย่างนี้ก็ไม่ได้
ครับๆ
นะครับนี่คือสิ่งที่ที่เขาเรียกว่ามาว่าเนี่ย
ๆอืม อืม
อัลซามสิ่งที่มาห้ามในการที่จะถือศีลอดดังนั้นมีเฮดหรือว่ามีรอบเดือนไม่ต้องถือศีลอด
คือ ครับ อืม ไม่ต้องถือครับ
แต่แต่ต้องใช้นะฮะ
ครับๆ เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกสเต็ปหนึ่งนะครับครับ
ต้องใช้ ครับใช่ใช่ แล้วก็คนที่อยู่ในช่วงของการคลอดบุตรก็คือมีน้ำคาวปลาที่เรียกว่านิฟาสก็ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้
อืม ครับผม
ครับนี่คือองค์ประกอบห้าประการที่
อืม
ถ้าใครมีครบถ้วนอย่างนี้จำเป็นที่เขาจะต้องถือศีลอด
ครับ ต้องถือ ต้องถือศีลอดแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับอย่างที่อาจารย์ได้ปูพื้นให้เราทราบนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็คงจะทราบแล้วว่า แน่นอนเราพี่น้องมุสลิมจะต้องถือศีลอดกันทุกคน แต่มีเงื่อนไขอะไรบ้างอาจารย์
ใช่ใช่
อาจารย์เรามาถึงเมื่อสักครู่ข้อที่สามที่บอกต้องมีความสามารถ
ฮะ ครับ
ตอนนี้ความสามารถยังไง แบบไหนเออ
ครับ เอ่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกกับพวกเรานะครับบอกว่าฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮรฟัลยะซุมใครที่ไม่มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ย
ครับ ครับ อืม อา ครับ
เขาต้องถือศีลอด
อืม ใครที่
อยู่ในเดือนรอมฎอนมีชีวิตอยู่ในเดือน
มี อาอยู่เขาต้องถือศีลอดอา
เอ่อมันกานะมินกุมมะรีฎอน
อืมอืม
เอาอะลาซัฟริน
ครับ อืม
ฟะอิดดะตุมินอายามินอุคร
อืม
และก็เสร็จแล้วยังพงยังบอกว่าวะอะลัลลซีนะยุตีกูนฟิดยะตุนตออามุมิสกีน
อืม อืม ครับ
ใครที่เดินทาง
อา เดินทางครับ
ใครที่ไม่สบาย
อา
และผู้ที่ไม่มีความสามารถคือ
นี่แหละ
ตรงเนี้ย
อืม
อะลัลลซีนะยุตีกูนตรงเนี้ยท่านอิบนุอุมัรอิบนุอับบาสบอกว่าหมายถึงคนแก่
ครับ โอ้ หมายถึงคนแก่คนชราอาครับ
คนแก่ที่ใช่คนชราที่เขาไม่สามารถที่จะ
อืม
ถือศีลอดได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะครับ
อื ม
คนที่ไม่สบายก็เช่นเดียวกัน
อืม อ๋อ ครับ
คนที่ไม่สบายก็อนุญาตให้ให้ไม่ต้องถือศีลอดได้
เข้าข่ายที่ว่าไม่มีความสามารถอ๋อ
ไม่มีความสามารถ
ครับผมครับ
คนที่เดินทางมันไปเข้าข่ายคนที่เรียกว่ามูกีมไม่ได้อยู่กับที่
อาครับ อืม อ๋อ อา เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดครับ
ฮะนะครับไม่ได้อยู่กับที่ก็อนุญาตให้
อืม ครับ
ทำการ ละศีลอดโดยไม่ต้องถือศีลอดในวันเดินทางของเขานั้นได้
ครับผมครับอ๋อ ครับ ๆอาจารย์
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับบ่าวของพระองค์
อืม
นะครับ ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮา
อา ครับ
พระองค์ไม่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 บังคับใช้เว้นแต่ในสิ่งที่เขาสามารถที่จะจะทำได้
ๆบังคับ อืม อืมปฏิบัติได้ อืม
ที่เรากลับมามาเอาเอาเริ่มเริ่ม
ครับ ครับอาจารย์
คนเดินทางก่อน
อา เดี๋ยวคนเดินทางครับ
เดินทาง เดินทางขนาดไหนที่สามารถที่จะ
งดเว้นอา
ละเว้นการถือศีลอดได้
เออ ยังไงครับ
นะครับนักวิชาการทั้งหมดเลย อิจมะของนักวิชาการมีความเห็นว่า
ครับ
หมายถึง มติ อิจมะหมายถึงมติของ
อืม อาอิจมะหมายถึงมติครับ
ของของของนักปราชญ์นักนิติศาสตร์อิสลามเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่ามีการเดินทางที่สามารถจะละหมาดย่อรวมได้นั่นคือไม่ต้องถือศีลอดได้
นักปราชญ์ ครับ อา อ๋อ ครับเข้าใจอาโดยใช้ระยะ
นะครับโดยใช้ระยะเวลาระยะระยะทางประมาณแปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้ากิโลเมตร
อา ระยะทาง ครับ ครับ
บางท่านนักวิชาการบางท่านบอกแปดสิบเก้ากิโลเมตรเอาก็ว่ากันไปเอาว่าเป็นการเดินทาง
อืม ครับ อืม
นะครับการเดินทางในสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เดินเท้า
<chuckles> มันลำบาก
เดินอูฐนะฮะใช้อูฐใช้ม้าใช้เวลา
ใช่ครับต้องใช้เวลาใช่ครับ ใช่
มาณปัจจุบันนี้มันง่ายรถนั่งสบายแป๊บเดียวหรือว่านั่งเครื่องบินด้วยซ้ำนะฮะ
แป๊บเดียว ครับๆครับใช่ครับ ใช่
ถามว่าความสะดวกสบายเหล่านี้มันจะไปปลดเปลื้อง
อืม อาใช่
หรือว่าจะไปห้าม
ม เออ ได้ไหมเออใช่เออ
ไปไป ได้ไหม จะต้องถือศีลอดไม่ฮะเพราะเมื่อเมื่ออัลลอฮ์ได้ผ่อนปลนแล้วเนี่ย
ครับ ไม่นะ
ความลำบากของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ไม่เท่ากันใชๆ
มันไม่เท่ากัน่ นะครับดังนั้นก็คงยังคงอยู่เมื่อใดที่คุณยังกูคุณเดินทางระยะทางที่สามารถจะละหมาด
ที่เข้าข่าย
ย่อได้
อาละหมาดย่อได้รวมได้
รวมได้คุณก็ต้องก็สามารถที่จะละศีลอดไม่ต้องถือศีลอดในวัน
ก็ก็คือเป็นสิทธิ์ที่อัลเลาะฮ์ให้กับคุณเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องบอก
ใช่ครับ
โอ้ ฉันยังแข็งแรงอยู่ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ใช่เพราะนบีก็บอกกับเราว่า
ครับ อา
สิ่งเหล่านี้
ครับ
ความการผ่อนปลนนี้เป็นของขวัญที่อัลลอฮ์มอบให้
อัลฮัมดุลิลลาฮ์อืมรับเสียใช่
ก็จงรับของขวัญซะเถอะนะครับดังนั้นอ่ะคนเดินทาง
ครับอืม อืม
นะอ่ะตอนนี้คนคนไม่สบาย
อา คนไม่สบายครับ
คนไม่สบาย คนไม่สบายเนี่ยมีอยู่สองเคสด้วยกันสองกรณีด้วยกันกรณีที่หนึ่งแพทย์
ครับครับ
ลงมติเลยวินิจฉัยเลยคุณบวชไม่ได้นะอย่างเช่นคุณเป็นเบาหวานขั้นสี่
วินิจฉัยอา อืม อา
อย่างนี้ไม่ได้เลยคุณจะต้องกินยาตามตามเวลาที่หมอบอก
บวชอืม ครับ ตามเวลาเลยครับ
นะฮะ หรือเป็นโรคหัวใจขั้นรุนแรง
อืม ครับ
นะฮะ
ก็อันตราย อืม
ก็คือเป็นโรคที่หมอบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะงดอาหารได้อย่างนี้ไม่ต้องถือศีลอด
อืม ครับ ไม่ต้องถือศีลอดครับอืม
ไม่ต้องถือศีลอด แต่ว่า ถ้าสมมุติว่า
ครับ
เมื่อไรที่เขามีความสามารถ
อะฮะ
เขาอยากจะถือศีลอด
ครับ
ได้
อันนี้ได้ไหมได้นะครับ
ได้เขาก็ถือศีลอดไปก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม ครับผม
นะฮะศาสนาก็ไม่ได้ห้ามการถือศีลอดของเขาก็ใช้ได้
ครับ อืมแต่ต้องไม่มีผลกระทบกับ
กับ
ร่างกายของเขา
อันตรายกับร่างกาย
แต่ถ้าหมอวินิจฉัยแล้วเนี่ย อัลเลาะห์ก็ให้สิทธิ์กับเขาเช่นเดียวกันไหมอาจารย์ครับ
ถูกต้องฮะก็ควรจะรับไงฮะของขวัญที่อัลลอฮ์ให้
ใช่ครับ ใช่ ๆ
เอ่อ ถ้า
อือฮึ
การการกรณีที่หมอหมอวินิจฉัยเนี่ยมันอาจจะด้วยว่าถ้าคุณบวชเนี่ย
ครับ
การรักษาของคุณจะล่าช้า
อา ครับ
นี่ประเด็นที่หนึ่งก็ได้งดก็ได้
ก็ได้เออ อา
ประการที่สองคุณไม่สามารถบวชได้เลยเพราะบวชเป็นอันตรายแน่นอน
อันนี้ปิดประตูเลยอืม
ตลอดชีวิตคุณเลยเพราะฉะนั้น
ครับไม่ต้องบวชครับ
ไม่ต้องบวชตลอดชีวิต
ๆอืม
แต่ก็ต้องมีสิ่งมาทดแทน
เงื่อนไขยังไง เดี๋ยวเราจะว่ากันครับผมครับ
นะครับผมก็ต้องมีสิ่งมาทดแทน
อืม
ไข้อีกประเภทหนึ่งหมอไม่ได้สั่ง
อือฮึ อา
หมอไม่ได้บอก
ไข้ยังไงอาจารย์ หมอไม่ได้ว่า
อย่างเช่นเราปวดหัว
อะฮะ
จะถามโต๊ะครูไปถาม
เออ เออๆ
นักวิชาการว่าเนี่ยฉันจะได้ไหม
นักวิชาการ อืม
บางทีนักวิชาการก็ตอบให้ไม่ได้
ครับ
เพราะไอ้การปวดหัวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกแหละฮะ
ไม่เหมือนกันใช่
ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นไมเกรนเนี่ย
อือๆ ๆ
ถ้าไม่กินยายังไงก็ไม่หาย
อืม
ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้น
ครับๆ
เขาต้องพิจารณาตัวของเขาเอง
อ๋อ ครับ
นะฮะว่าถ้าเขาไม่มีความสามารถ
ครับ
มันเป็นเป็นสิ่งที่เขารู้ และอัลลอฮ์รู้
อารู้ตัวเขาเอง อา
เขารู้ตัวเอง
ไม่ใช่เขารู้คนเดียว เอออัลเลาะห์รู้อยู่แล้วแหละอา
ใช่ และอัลลอฮ์ก็รู้
ใช่อัลเลาะห์รู้อยู่แล้ว
ดังนั้นจะจะมาหลอกคนน่ะได้แต่หลอกตัวเองคงไม่ได้
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าเขามั่นใจว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต่อไม่ได้
ครับ อืม
ไม่ต้องถือศีลอดอนุญาตให้
อืม ครับผม
นะครับแต่ว่าก็มาบวชกันใช้กันใน
ครับผมครับ
ในวันวัน
ๆ ครับ
อื่นๆนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ
ครับ อือฮึ
คนที่ไม่สบาย
ครับ ตอนเนี้ยท่านผู้ชมทราบแล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยเข้าข่ายอย่างไร
ครับ
ว่าจำเป็นต้องถือศีลอดตลอดก็ไม่มีปัญหาก็ว่าไป แต่ถ้าหากว่าท่านเข้าข่ายผู้ที่ ได้รับการละเว้นการถือศีลอด อาจารย์ครับเขาจะต้องมีเงื่อนไขปฏิบัติอย่างไรบ้างอาจารย์
ครับ การยกเว้นของอัลเลาะห์เนี่ย ยกเว้นชั่วคราว
อา ครับ
แล้วก็ยกเว้นตลอด
อ๋อ มี สอง อย่างอา
อ่าครับยกเว้นชั่วคราวกับยกเว้นตลอดเลย
ครับผม ครับ อาตอนนี้ท่านผู้ชมต้องฟังให้ดีนะครับว่า
ฮะ
ท่านคือจะเข้าข่าย ยกเว้นอย่างไรนะครับ ครับอาเชิญอาจารย์ครับ
ยกเว้นชั่วคราวอย่างเช่นคนเดินทาง
อืม
เขาไม่เขาเขาสามารถที่จะไม่ถือศีลอดได้ในขณะที่เขาเดินทาง
อา เดินทางในรอมฎอนพอดี
ในรอมฎอนพอดีนะครับแต่เขาจะต้องมาชดใช้
อา อืม
หลังจากรอมฎอนหมดไปแล้ว
อ๋อ เอาล่ะ อันนี้เนี่ยแสดงว่าชั่วคราว
นะฮะ ครับอันนี้คือชั่วคราว
ครับ
หรือถ้าเขาเดินทางเขามีความสามารถในการที่จะถือศีลอด
ครับ เออ
อัลลอฮ์ก็ไม่ห้าม
อื
ถือศีลอดของเขาก็ถูกตอบรับ
ม ถูกต่อรับอา
นะถูกตอบรับอันนี้คือเคสในรูปแบบของคนที่อัลลอฮ์ผ่อนปลนให้ชั่วคราว
อาครับ เดินทาง ครับ อืมชั่วคราวครับ
นะฮะชั่วคราวคนไม่สบาย
อา คนไม่สบายครับ
ไม่สบายมันมีอยู่สองสองประเภทประเภทที่ไม่สบายเลยไม่สามารถไม่หายละหมอบอกไม่หายนะฮะกับคุณมีโอกาสหายถ้าคุณรักษา
สองอา ครับ อาๆไม่หายแล้วครับ อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้คนที่ที่มีโอกาสหายเมื่อรักษาไอ้ช่วงที่เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะงดได้แต่เมื่อหายเรียบร้อยแล้วก็ใช้
อืม ครับ
ตามที่ตามจำนวนวันที่ขาดไป
อืม ที่ ที่เราขาดไปอืม ครับผมครับ
ส่วนคนที่ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ตามที่หมอบอก
ครับ
ถ้าถือศีลอดเป็นอันตรายแน่นอน
อันตรายครับ
นะครับถ้าอย่างนี้ไม่ต้องถือศีลอด
อ๋อ ครับ
ให้จ่ายข้าวสารไปวันละหนึ่งมุด
ๆ อืม
หนึ่งมุดตามที่สำนักจุฬาเคยเคยเคยฟัตวามาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ๆเป็นไงประมาณสักเท่าไรครับ?
มุดหนึ่งเนี่ยมันมันมันอยู่ที่ประมาณหกขีดกว่าๆเกือบเจ็ดขีด
อื ม ครับผม ครับ
หกจุดเจ็ด
ครับ ๆ อา ตีไป
นะฮะถือว่าเป็นเจ็ดขีดไปก็แล้วกัน
เจ็ด ขีด ครับกันไว้อาครับผม ครับ
วันหนึ่งเราก็ออกไปเจ็ดขีดวันหนึ่งเราก็ออกไปเจ็ดขีด
อืม ครับ ๆ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นการทดแทนการถือศีลอดเพราะในกุรอานได้บอกว่าวะอะลัลลซีนะยุตีกูนะฟิดยะตุนตออามุมิสกีน
อืม อ๋อ ครับผมครับ
และคนที่ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ก็ให้เขา
อืม
ทำการจ่ายฟิดยะนะครับไป
อา หมายถึงกลุ่มบุคคลที่ไม่สามารถถือศีลอดได้เลยตลอดชีวิตถูกไหมครับ
ใช่ตลอดชีวิตฮะ
และส่วนคนที่ ผมย้อนกลับมานิดหนึ่งส่วนคนที่ไม่สามารถถือศีลอดได้ชั่วคราวต้องออกไหมครับอาจารย์?
ฮะ เอ่อไม่ต้องออกฮะ
อ๋อ ไม่ต้องออกครับครับ
ไม่ต้องออก
ครับ ครับ
ซึ่งเว้นแต่ว่าเขาเนี่ยพอพอเขาถือศีลอดแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ได้ภายในปีนั้น
อา ครับผมครับๆอาครับ
เขาก็ใช้ไปอย่างเดียวแต่ถ้าหาก
เพราะมันมีอีก สิบเอ็ด เดือนน่ะใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะชดใช้ได้ในภายในปีนั้นข้ามปีไปถ้าอย่างนี้ถือศีลอดใช้ด้วยแล้วก็ออกฟิดยาด้วย
ครับ อา ต้องออก อ๋อครับผม ครับอาก็เป็นความรู้ครับเชิญครับ
นะครับอันนี้ตามตามตามกฎเกณฑ์ของชาฟีอีที่ชาฟีอีได้ตั้งตั้งเอาไว้นะครับประเภทที่สองเมื่อกี้นี่คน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 สูงอายุ
ครับผมครับ ๆ ๆครับ ครับครับ ครับ คนสูงอายุ
นะ ก็สูงอายุเนี่ย เ, เขาไม่สามารถบวชได้
ครับ
นะฮะถ้าไม่สามารถบวชได้ก็อย่างที่ว่านี้ไม่ต้องบวช
ครับ ไม่ต้องบวชแต่ต้องออกฟิดยะห์ที่ว่าครับ
ไม่ต้องบวช แต่ออกฟิดยาไป แต่ในกรณีที่บางวันได้ บางวันไม่ได้
<chuckles> บางวันไม่ได้
วันที่บวชได้ไม่ต้องจ่ายฟิดยะ
อ๋อ
วันที่ไม่ได้บวชก็จ่ายฟิดยะไป
ครับ ครับผมครับ ก็ง่าย ๆ นะอันนี้อาครับสบาย
ง่ายๆฮะไม่ได้ยากครับ
ๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน
อ่า
ครับ
ใช่ คนท้อง
ครับคนท้องอืม
คนตั้งครรภ์คนให้นม
ครับ
ถ้าหากว่าการเขาถือศีลอดเขาเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับเขา
อาครับๆ
อย่างเดียว
ครับ
นะฮะ ถ้าอย่างนี้เขาละไม่ต้องถือศีลอดแต่ว่าไปบวชใช้
บวชใช้
ใช่ไปบวชใช้
ไม่ต้องออกฟิดยะห์อา
ไม่ต้องออกฟิดยา
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขก็จะ จะต่างกันนิดหนึ่งเออ
นิดหน่อยแต่ถ้าในกรณีที่เขา
ครับผม ครับ
ถ้าอดอาหารแล้วกลัวว่า
อืม
เดี๋ยวลูกในท้องจะไม่มีอาหารกิน
อ๋ออาครับๆๆอาจะให้ลูกไหม
นมจะมีให้ลูกกินน้อย
เออ
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ตามวิถีของชาฟีอี
ครับๆอ๋อ
คุณต้องบวชใช้และคุณต้องจ่ายฟิเดีย
อ๋อ สอง อย่างเลยอืม
ใช่ ฮะ
ครับ ๆ เข้าใจแล้ว
นะครับ
อืม
ในกรณีที่ผู้หญิง
ครับ
ท้องตลอดเลย
อา ๆ ทุกปี
ทุกปีเลย
อา อาๆ หัวปีท้ายปีอะฮะ
หัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ มีความคิดเห็นของท่านอิบนุอับบาสบอกว่า
ครับ
ให้จ่ายฟิเดียไม่ต้องไม่ต้องบวชชาย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
มันมีประเภทที่
ครับ
ไม่บวชโดยที่ศาสนาไม่อนุญาต ฉันบวชได้แต่ไม่วันนี้ไม่บวชนะ
มีนะเออ แต่ฉันไม่บวชอะฮะอา
นะฮะ มันก็มีเป็นสองแบ่งต้องบอกออกเป็นสองเคสเหมือนกัน
ๆครับ ยังไงครับอาจารย์
ถ้าไม่บวชแล้วบอกว่ามันไม่ได้เป็นฟัรดู
หือ
ไม่ได้เป็นฟัรดูอัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดถ้าอย่างนี้มุรตัด
อืม โอ้ ไม่ได้เลย อันตรายอย่างยิ่งเลย
ครับอันตรายอย่างยิ่ง
ถ้าใครคิดอย่างงี้ใช่
แต่ถ้าหากว่าคือขี้เกียจ
ขี้เกียจ เออ
เออไม่บวชวันนี้ไม่ไหวอะอิ่มหิว
เออๆ เออ หิว ๆใช่
นะก็ไม่ก็ไม่บวชถ้าอย่างนี้เขาจำเป็นจะต้องชดใช้
เออ อืม
จำเป็นและจำเป็นจะต้องเตาบัตตัว
อ๋อ ครับ
จำเป็นต้องเตาบัตตัว
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าใครขาดบวชโดยที่ไม่ได้มีอุปสรรคที่บทบัญญัติอนุมัติให้เนี่ยการบวชใช้หนึ่งปีก็ยังไม่เพียงพอ
ครับ ไม่เพียงพอ โอ้ครับอืม
ไม่เพียงพอเพราะการทำเช่นนั้นถือว่าเป็นกะบาเอร
อืม
การที่เขาบวชได้แต่เขาไม่บวช
อืม
ถือเป็นกะบาเอร
อ๋อ
นะฮะเป็นบาปใหญ่
ครับ
มีประเภทบวชเหมือนกัน
อืม แล้วก็
แต่ดันไปร่วมหลับนอนกับภรรยา
อ๋อ อา
อันนี้
ใช้เวลาผิด
อันนี้ใช้เวลาผิด
<laughs> ครับ
มีซอฮาบะห์คนหนึ่งมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉัน
ครับ
ฮะลักตะยารอซูลุลลอฮ์
เออๆเออๆ
วะกะตุฟีอุมรอตีฟีนะฮาริรอมฎอน
ครับๆอืม
ฉันได้ร่วมหลับนอนกับภรรยาของฉัน ตอนที่
ในช่วงเวลากลางวันเออใช่รอมฎอนอืม
ในช่วงเวลาเดือนรอมฎอนกลางวันเดือนรอมฎอน นบีถามว่าสามารถที่จะปล่อยทาสได้ไหม
อ๋อ
ปล่อยทาสได้ไหม
ครับครับ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่ได้
ฉันไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีเงิน
เออ
ท่านสามารถที่จะ บวชสองเดือนติดต่อกันได้ไหม
สอง เดือนติดต่อกันเหรอ
ไม่เว้นแม้แต่สักวันเดียว
เออๆครับๆเออๆไม่ไหว
ผู้ชายคนนี้บอกว่าฉันแก่แล้ว ไม่ไหว
อา
ถ้าอย่างนั้นจ่าย
ฟิตยา
อาหารหกสิบคนให้กับคนจนหกสิบคนได้ไหมผู้ชายคนนี้บอกว่า
อาหารเออ
ในระหว่างมะดีนะห์กับบ้านที่ฉันอยู่เนี่ยไม่มีใครจนมากไปกว่าฉันแล้ว
อือฮึ อืม อ๋อ
นะฮะ
เออ
ฉันนี่จนที่สุดแล้ว
อะฮะ
นบีก็ไปไปหยิบเอาอินทผลัมมะกะชุหนึ่ง
ๆ ครับ
แล้วก็มาให้ชายคนนี้แล้วบอกว่าเอาเอาไป
อะฮะ
ซอดากอฮ์ให้กับคนยากจน
อืม
หะดีษนี้ทำให้เรารับรู้ได้ว่าการที่เราไปทำลักษณะต้องห้ามอย่างนี้
ครับ ครับ
มันร้ายแรง
อืม
คุณจะต้องปล่อยทาส
ครับ
ถ้าไม่มีทาสให้ปล่อยต้องบวชสองเดือนติดต่อกัน
สองเดือนติดต่อ
ถ้าบวชไม่ได้ถึงจะไปให้อาหารหกสิบคน
อื ม
ถึงแม้ว่าคุณไม่สามารถที่จะให้ได้มันจะติดไปจนกระทั่งถึงคุณเสียชีวิตถ้าเมื่อใดคุณเสียชีวิตคุณก็ไม่ต้องถือว่าไม่บาป
โอ้ ครับ อ๋อครับๆอ๋อ
เพราะลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซัน
ครับผมพยายามแล้ว
อิลลาวุสอาฮา อาพยายามทุกอย่างแล้วไม่ได้
อืมมันไม่ได้
แต่ต้องให้ถ้าสมมุติว่าทำได้อันหนึ่งอันใดต้องทำ
ครับ ต้องทำ ครับครับๆครับ
ต้องทำ นะอันนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าวันนี้การพูดคุยของเรานะครับ ก็คงจะยังประโยชน์นะครับ แล้วก็นำสู่การปฏิบัตินะกับท่านผู้ชมได้มากเลยทีเดียว วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันหยุดแบบนี้นะครับวันหยุดสบายๆกับการเรียนรู้ร่วมกัน วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนที่มีเงินทองไม่ว่ามากหรือน้อยถ้าหากว่าเขาคิดบริจาคให้กับคนยากจนหรือให้กับสังคมก็ถือว่าเป็นสิ่งดีสำหรับเขาทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์แต่ถ้าหากว่าเขามีเงินทองมากมายเขาเพียงแต่เก็บขี้เหนียวไม่บริจาคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กังวลอย่างยิ่งในโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงการซอดาเกาะห์บริจาคทานนั้นจะช่วยดับความร้อนในกุโบร์สุสานให้แก่ผู้ที่บริจาคทานและแท้จริงผู้ศรัทธามั่นจะอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งร่มเงาการบริจาคทานของเขาในวันกิยามะห์โลกหน้าบันทึกโดยตอบรอนี